แนะนำตัวเลยครับ
ศรขาวศิษย์กำนันลือครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมร่วม2 เดือนเลยครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
ซ้อมอยู่เกียรติเพชรครับ
แล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างครับที่นั่น
มีอวตารมีพวกฤทธิเดชครับ
ก็พวกในค่ายช่วยกันเนาะเรา
ครับผมช่วยกันครับ
อายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
อายุ28ครับ
เราสูงประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
170 170 172ครับ
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
75 76ครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
เข่าครับเข่าวงในครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับขุนศึกเคยเจอกันไหม
ไม่ครับ
ออกไฟต์แรกเลย
ไฟเรียครับ
แล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ศึกษาแล้วครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไง
มาสู้ครับ
อืม
สู้เขาครับ
อ๋อก็ค่อยๆไปเรื่อยเนาะเขาเราต่อยไว้สุดท้ายไว้นี่เดือนไหนจำได้ไหม
ฝีมือครับผมไปเรื่อยครับ เดือนกุมภาครับ
ออกกุมภาแล้วก็หยุดโควิดยาวเลย
ครับผม โควิดยาวเลยครับ
วันนั้นเราต่อยไว้เวทเท่าไหร่
76ครับต่อยกับเขมร
ต่อยกับใครนะวันนั้น
ต่อยมวยเขมรครับ
อ๋อเป็นไง
แต่ก่อนเขมรต่อยช่องกิจไว้กับทะเลทองครับ
อ๋อ อ๋อทะเลทองแต่ล่าสุดเราคือต่อยไว้กับมวยเขมร
ครับผม
วันนั้นเป็นไงผล
เสมอครับ
อ๋อเสมอกันมาแล้วก็คือมาเพิ่มมาไฟต์นี้
ครับผม
แล้ววันนี้ต่อยเวทเท่าไหร่
70 70.3ครับ155 ปอนด์
อ๋อก็คือ มากกว่าเดิมป่ะหรือว่า
น้อยกว่าเดิม
น้อยกว่าเดิมแต่ก็ไม่มีผลอะไร
มากกว่าช่องเจ็ดครับ
อ๋อก็คือสบายๆเนาะ
สบายสบายครับ
ของเราที่ต่อยมวยมารวมทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณ
มัน100 กว่าไฟครับ
เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ละเอียดครับ
อาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ช่วยเป็นกำลังใจผมครับชาวละเอียดครับ
เต็มที่แน่นอน
วันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
ครับขอบคุณมากครับผม